สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวนะครับบอกว่าอดีตบิ๊กข่าวกรองข้องใจ ทำไมต้องแบ่งฝ่ายคนค้านแจกเงินดิจิตัล เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับนายนันทิวัฒน์สามารถซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาตินะครับ นันทิวัฒน์ได้โพสต์ข้อความลง เฟซบุ๊ก โดยให้หัวข้อว่าแบ่งฝ่าย มีเนื้อหาดังต่อไปนี้ครับ นันทิวัฒน์บอกว่า อยากจะแจกเงินให้คนไทยก็แจกไปเถอะครับ แต่ทำไมจะต้องมายอกย้อนแจกเงินสดๆไปเลยครับไม่มีใครต้านแน่นอนแต่น่าเป็นห่วงคำพูดคืออย่ายอมให้คนที่ไม่เห็นด้วยกับโครงการเนี่ยมายับยั้งโครงการแจกเงิน น่าเป็นห่วงคำพูดตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอให้คนที่เห็นด้วยเนี่ยส่งเสียงบอกกับเราบ้างมีความสุขที่รัฐบาลนี้ทำให้นี่เป็นการส่งสัญญาณให้คนในประเทศออกมาชนกันหรือเปล่าครับ นักวิชาการในแบงค์ที่เข้าชื่อหรือคนที่คัดค้านไม่เห็นด้วยเขาเป็นห่วงสถานะการเงินและก็วินัยการคลังของประเทศนะครับเขาไม่ได้ห้ามเรื่องการแจกเงิน แต่ความไม่ชัดเจนของรัฐบาลตรงนี้ต่างหากที่มาของแหล่งเงินทำไมต้องเอาเงินสดไปแลกเงินดิจิตอลใช้เพียงแค่หกเดือนแลกกลับมาเป็นเงินสดทำไมล่ะครับ ทำไมจะต้องยอกย้อนอะไรขนาดนี้คนที่คัดค้านเนี่ยเขาไม่ได้ค้านเรื่องการห้ามแจกนะครับไม่ได้ค้านเลยแต่ให้เลือกแจกคนที่ลำบากยากจนจริงๆไม่ใช่ไปเหวี่ยงแหแจกแบบไม่เลือกหน้าแบบนี้ให้แจกเป็นเงินสดไม่ใช่เงินดิจิตอลครับคนไทยต้องไม่แบ่งฝ่ายกันใหม่นะครับ ต้องไม่แบ่งฝ่ายเพราะถูกนักการเมืองปั่นหัวเป็นจิ้งหรีดนี่แหละครับ